ล่าสุดยกเลิกของเพราะว่าผู้ชายบอกเลิก พี่เหมยคะ ที่หนูเคยบอกว่าหนูจะซื้อของไปเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ หนูขอยกเลิกได้ไหมคะ หนูขอไม่เอาแล้วค่ะ ฉันก็ถามกลับไปว่า อ้าวทำไมอ่ะ เป็นไรหรอ อ๋อพอดีหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ หนูโดนเขาบอกเลิกเหตุผลเพราะว่าหนูอ่านนิยายวายค่ะพี่เหมย เดี๋ยว เดี๋ยว เขาแค่อ่านหนังสือนิยายวายไหมเขาไม่ได้ไปมีกิ๊กใหม่เขาไม่ได้ไปมีผัวใหม่ ผู้ชายอะไรก่อน พี่รู้นะว่าเราเสียใจ แต่อย่าไปแคร์กับมันเลยผู้ชายแบบเนี้ย ผู้ชายมีเป็นร้อยเป็นล้านไม่ต้องไปแคร์คนอย่างมันหรอก ยิ่งโสดยิ่งแซบจำคำพี่ไว้ รักตัวเองให้มากๆ อย่าเสียใจนานนะกับ
พี่คะหนูขอของฟรีหน่อยได้ไหมคะ จะให้น้องคนนี้ชื่อน้องฟรีไปเลยละกัน น้องฟรียังทักเข้ามานะคะ บอกว่าพี่คะ หนูเห็นพี่ขายดีมากเลยอะค่ะ หนูขอของฟรีได้ไหมคะ ค่าส่งก็ฟรีนะคะ แบบฟรีทุกอย่างเลย หนูขอได้ไหมคือหนูอะอยากได้มากจริงๆ แต่ว่าหนูไม่อยากใช้ตังค์ซื้อค่ะ คือที่บ้านหนูอะค่ะ จนมากเลย ไม่มีเงินจะใช้เลยค่ะแต่ว่าหนูอยากได้ของฟรีจริงๆค่ะ พี่ช่วยส่งให้หนูได้ไหม ด้วยความอยากรู้ว่าชีวิตเป็นอยู่มันเป็นยังไง เราก็เลยเข้าไปในโปรไฟล์ของน้อง ปรากฏว่าแหมโอ้โหส่องกระจกมา iPhone Apple หลาเลยนะจ๊ะ ไม่มีจะกินจ้าเนี่ยมาขอของฟรีอะไรก่อนมาดูนี่ทำก่อนขายของกว่าจะได้แต่ละกล่องโอ้โห มาขอกันง่ายๆฟรีๆอย่างนี้ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำได้เอา iPhone ไปขายแล้วมาซื้อไปหาทำแบบนี้อีกนะ ไม่น่ารักเลย
หนูติดโควิดค่ะ ดิฉันกำลังจะอ้าปากสวนและส่งหลักฐานปึ้งชื่อผู้ป่วยนะคะ ตรวจ ATK มีติ๊ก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 พร้อมตราประทับอีดอก ของจริงติดจริง กูก็ stun ไปไม่ถูกเลยค่ะ เจ๊แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ หนูอ่ะโอนเงินไปให้ขนส่งแล้ว แล้วก็ฝากเขาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าหนูมีความรับผิดชอบ หนูโตแล้วไม่ใช่เด็ก ๆ ที่จะปั่นเล่นเหมือนที่เจ๊เคยเจอมา แล้วก็เจ๊ไม่ต้องห่วงนะคะ รอรถพยาบาลค่ะกำลังมารับ กูไม่ห่วงเลยเนาะใจกูไปที่ตะตุ่มแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไร stun ไปสักพักหนึ่งบอกน้องหายไวๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้โอ้ยกู stun ไปไม่ถูก
มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา เด็กวัดร้องว่าวสีการ้องเย่
ไป บ่ลาคือน้องกลับมา ขอถามจากคำว่าเป็นหยังคือมาตัวกัน ว่าเป็นหยังคือมาตัวให้ เขาหักแล้วบ่จริงใจ
เรื่องนี้ก่อนจะเล่าจอยจะขอตั้งชื่อให้น้องก่อนเลยนะคะ จะไม่ตั้งชื่อก็ไม่ได้เพราะน้องเข้ามาป่วนตอนที่จอยทำกับข้าวอยู่ ตั้งชื่อว่าให้น้องปลาทูแล้วกันค่ะ คือน้องปลาทูเนี่ยทักเข้ามาสั่งสครับบู100ซองมิกมิล100ก้อน แล้วบอกให้รวมยอดเร็วๆค่ะพี่หนูรีบ ก็ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะจอยทำน้ำพริกปลาทูอยู่ แล้วกำลังจะแกะปลาทูเพื่อที่จะไปตำน้องก็เร่งเราให้เราตอบแชท อ่ะตอบก่อนละกันก็เลยเอาโทรศัพท์มาวางไว้ข้างๆ เลยรวมยอด 100 ก้อน 100 ซองให้ น้องก็บอกว่าเปลี่ยนใหม่ค่ะพี่ไม่เอา เปลี่ยนเป็นมิกมิล100 แล้วก็เบบี้ลาด20 พอรวมยอดให้น้องก็บอกว่าไม่เอามีงบแค่ 280 บาทพี่หนูได้อะไรบ้าง คือน้องปลาทูคะมึงมีงบแค่ 280 บาทแต่มึงมาสั่ง100ซองมึงคิดอะไรอยู่ พี่แนะนำนะวางถุงกาวแล้วไปตั้งสติก่อน หนูมาทำให้พี่เสียเวลามากๆป่านเนี้ยน้ำพริกปลาทูพี่เสร็จไปนานแล้ว แล้วสุดท้ายรวมยอดให้น้องเอาไหมไม่แถมบอกด้วย
เจ๊เอาอันนี้หน่อยส่งมาเลยรับแน่ แล้วก็ถ่ายรูปเงินมาค่ะ ก็คิดในใจ เฮ้ย วันนี้ฤกษ์ดีเว้ย ขายง่ายปังตั้งแต่เช้าก็แคปไปลง story IG สักหน่อย มึง กินข้าวยังไม่หมดกล่องเลย พี่ขอยกเลิกนะคะ พอดีไปสั่งที่อื่นแล้ว ลบ story แทบไม่ทัน นี่ค่ะ คนจริงซื้อง่ายโอนไว แถมขนมไปเลยค่ะ 3 ชิ้น เจอแบบนี้บ่อยมากค่ะมุงใจผมนี่แตกสลายออกเป็นเสียงๆ พอดีผมจะสั่งของฝากเขียนการ์ดด้วยได้ไหมครับ ป๊อปก็เลยตอบไปว่าได้เลยค่ะ ตัวเองให้เขียนว่ายังไงเอ่ย ในการ์ดนั้นก็จะข้อความประมาณว่า Happy Birthday น้องงาดำ คือทุกคนจะคิดใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่แล้วคำ Happy Birthday ก็จะแบบ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะ Happy Birthday ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะ Happy Birthday ขอให้สวยวันสวยคืนนะ อันนี้ไม่ใช่ Happy Birthday น้องงาดำขอให้เลิกตบ เลิกจิก เลิกหยุมหัวพี่ได้แล้ว ขอให้เป็นเด็กดี เลิกแอบเลิกขโมย มึงกูว่าเนี่ยไม่ใช่คำอวยพรเว้ย แต่มันคือคำขอร้อง มันคือคำขอร้องจากผู้เป็นทุกข์ใจที่เขาอยากให้แกหายในสิ่ง